Mitsubishi Outlander PHEV Premium Hybrid Plug-in ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นท็อปสุด ขับ สี่ เป็นตัว จี ที เลขไมล์หกหมื่น โล ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับมาฮะเป็นรุ่นที่หายากมากครับตัวนี้ฮะลูกค้าถามมาเยอะวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยครับดูครับ ห้องเครื่องเดิมนะฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีถอด สติกเกอร์เดิมโรงงานมอกทุกอย่างอยู่ครบรถยังไม่ทันล้างทำความสะอาดนะครับ ไปดูที่ด้านหน้าครับดูฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่เลยฮะ แอล อี ดี นะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รอบคันนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดขับ สี่ จี ที ฮะล้อแม็ก อาร์ สิบแปด นะครับนี่ฮะเดิมๆจากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง สี่ล้อยางยังใหม่ๆนี่ฮะนี่ฮะ plug-in นะครับไฮบริดนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้ประตู keyless card เปิดไปดูภายในครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ลายเบาะสวยมากๆครับพวงมาลัย multi เกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยเลขไมล์หกหมื่นโลนะครับตัวนี้จอคอนโซลตรงกลางนะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่ฮะปุ่ม push start นะฮะมาเบรกมือไฟฟ้ากระจกออโต้ central lock พับข้างมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังครับสภาพเบาะสวยมากครับเบาะลายสวยมากครับตัวนี้ครับสภาพใหม่ๆแอร์แยกซ้ายขวานะครับตัวนี้มาต่อที่ด้านท้ายครับสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามนะครับกล้องมองถอยหลังเซ็นเซอร์นะครับมีให้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้ฮะเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะมาครับมา มานี่ครับ ฝาปิดเปิดไฟฟ้านะครับมา ดูฮะอุปกรณ์พระ plug-in นะครับอยู่ครบนะครับนี่ฮะสองชุดนะครับอุปกรณ์เดิมๆยังมีอยู่นะครับมาปิดไฟฟ้าเช่นกัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์หกหมื่นโลนะครับตัวท็อปขับ สี่ นะฮะ จี ที รุ่นพรีเมียม เลขไมล์น้อยราคาดีมากครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แพนด้าสปีดศรีนครินทร์